สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับ เต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับผมพรานพรมวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพันธาวิถีอีสานครับผม
ไปยังไงครับมือทีมงานพาวิถีอีสานเฮา
เอาคือเก่าแล้วไฟนี่
เอาแบบไหนครับ
ไฟนี่ไฟที่สามไฟที่สี่ไฟที่สามเนาะที่ออกเนาะ
คือว่าเฮา
มันออกอยู่แต่ว่าคือบ่ทันได้เห็นตอนมาใส่จักเทื่อมีตอนยาม
ครับผม
นี่แหละ
มือมือนี่
พี่น้องก็เลยอยากเห็นตอนยาม
มือนี่
แล้วตอนใส่
ผมจะมาใส่ให้เบิ่ง
ตอนใส่ตอนใส่
โอ้อยากรู้จักสูตรนำ
ครับ
เฮามีหยังเป็นเหยื่อจังไดแฟนคลับก็อยากรู้จัก
นี่แหละครับมาเบิ้งน่ะ
มันก็มี
อันนี้คือบังหยัง
บางคนก็สิว่าจัดอย่างนี้จะสิเงี้ยจะซื้อมาบางลั่นบางลั่นเป็นหน้าตาแบบไหน
บังลั่น
โอ้
นี่แหละบางลั่นของแท้
เว้าง่ายๆว่าบางคนเอาท่อพลาสติกเอ็ดแน่ก็มี
เออส่วน
แม่นครับ
ท่อไอ้
มาก
พี วี ซี
ส่วนมากใส่ทอพีซี่หลาย
แม่น
แต่ว่าเฮาคนอีสานเฮาอนุรักษ์ไว้เฮาใช้
เบานี่
อีสาน
แม
ไม้ไผ่ขอ่งแท้
นเอาไม่ไพ่ของแท้
เฮาเฮาเอาบังบังไม้ไผ่
ครับโอ
เฮ็ดแล้วมี
เฮ็ดเอา
้
อยู่เฮียนก็มีอยู่หาบางข้างบ่ใส่
ครับว่าง่ายว่าของพ่อมีอยู่เกือบหกสิบเจ็ดสิบบัง
แม่น
ครับผม
แต่ว่าก็ใส่ไปมื้อละสิบกว่าบังยี่สิบบังไป
อืม
คือมันบ่บ่เฮาบ่อยากใส่หลายใส่เท่านี้ก็พอได้อยู่ได้กินมื้อละสองโลก็บ่ลดสองโลสาม
แม่น
ว้าย
โลก็แล้วแต่จังหวะมัน
ก็จะได้ประมาณโลสองโลแหละครับ
พอได้อยู่ได้กินไป
แม่นครับ
บัดนี้ใส่แล้วไปพ่อเนี่ย
ยังครับ
เอาวิธีการได้จังไดครับเดี๋ยวขอเบิ่งเหงื่อนะ
นี่แหละ นี่แหละครับเมีย
อันนี้มีหยังโอ้ยมันคือเป็นตาจังไดเท่าเนี่ย
ว้ายซิมได้ผลได้ไหน
โอ้
<laughs>
นี่ครับพี่น้องครับคือเหงื่อ
เนี่ยนี่ คือคือคือผมผมแล้ว
นี่แหละครับ
ซีมเรียบร้อยแล้ว
เทียมแล้ว
ปลาไหลมากแท้
แม่นครับ
อันนี้มีอย่างไรครับเบื้องหน้าตามันคือบ่เป็นตากินปานใด
นี่ครับ
มันก็มีมีหอย
หอยมีป
แล้วก็มีปู
ู
สองอย่าง
มันหมูใช่ไหม
ครับผม อันมันหมู
ใส่น้ำมันหมูจักหน่อย
กันกันส่วนมากกันผู้อยากได้ก็ผู้อยากให้เขาหลายก็คือมันหมูครับ
เอามันหมูเฮานี่ละ
แม่นครับ
โอ้เฮามาฟักบ่
เฮามาฝากแล้วเฮามาผสมกัน
โอ้ฟักให้มันแหลกๆผสมกัน
ครับผม
คือมันจะเป็นเอเรียจังซี่เนี่ยก็คือเฮาตำหอย
แม่นครับ
ใส่กระปูมาพ่อแต่ว่าสดๆล่ะบ่ได้เหม็นได้หยังละ
แม่น
บ่เหม็นบ่ยัง
ว่าครับ
ครับเพราะว่าเฮาตำสดๆแหละคือลักษณะการตำสดๆนี่มันจะเป็นลักษณะนี้เป็นหน้าตาออกมาแล้วแต่ว่ามันก็เป็นตาขี้เดียดได้หน่อย
นี่สดๆมาก สมัยเก่าเพิ่นมักเด้
มัน
ครับผม
มักให้เหม็นซุมื้อเนี่ยมัน
ก็
มันทันสมัยป่า <laughs> มันทันสมัยป่า
ก็เลยก็เลย บ่บ่บ่
ครับผม
ทันสมัย
อยากมัก
เขาเลยบ่มักละ
กินหอมกินนั่นก็ดีแต่มันยังเขาดีสมัยซุมื้อน่ะ
ครับผม
อื
สมัยกี้แล้วเขาเจ้า
ม
เดี๋ยววันนี้ผมจะเห็นพันพุ่มมันเอาเงียใส่บัง
ครับเอาเอา
ให้เบิ่ง
ใส่ใส่ละใส่ละใส่ละ
ใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเอาใส่ไปแล้ว
ได้ใส่
ก็คือเอาใส่เงี้ยใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาเวลา
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาใส่ครับผมลักษณะการใส่คือใส่แบบนี้แล้ว
ใส่กันไปแล้ว
ลักษณะการใส่ใส่ใส่จั่งใดบัดนี้เนาะ
ครับผม นี่ครับน้องครับผม
เนี่ย
มันมีลิ้น
ให้พี่น้องเบิ่ง
สมัยตะกี้ เพิ่นสารอ้อม
อืม
ยัดเข้าไม้ตอกลงไปโบราณ
อืม
วันนี้เพิ่นก็ตำใส่พ่นเพิ่นมาท่าง่ามันนำ
โอ
ซุมื้อนี่
้
วิทยาขวดยาสระผมทั้งนั้นได้เฮ็ดลิ้นมัน
บ่ได้สารงาคือเก่าปานใด
บ่ได้สาง่าเก่า
แม่น
พัฒนาขึ้นมา
ธรรมดาเลยพวกเส้เขาตีที่นี่ดิ
อื
ตีที่ปากมันน่ะ
มครับครับ
อันนี้พานพุ่มคิดคนอะไรแบบเบี้ยจากจากจากไปเลย
เออง่ายกว่า
ใส่เงี้ยก็ยากถอดง่ายก็ยากถอดเอาปลาเอาเงี้ยออกง่ายเนี่ย
เนี่ย
เฮ็ดง่าย
ยัดเข้าไปนะ
คือปิดไว้แล้ว
ปิดไว้แล้ว
แต่ว่าเวลาเขาดันเขาเลย
ดันเข้าไปเลย
แต่ว่ายามออกจะออกบ่ได้แท้ละ
ออกว่าได้แค่
เอาว่าได้นั่นพันพ่อมันน่ะใส่ให้พี่น้องมึงกันนะครับ
นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้ว เอาไปครับพี่น้องครับวันนี้พันผมจะพาไปใส่ครับพี่น้องครับนี่นะครับพี่น้องครับคือบรรยากาศในห้วยหนองคลองบึงเขาเนาะพี่น้องคือบึงสถานที่แล้วนี่พันผมบึงสถานที่แล้วก็คือ
เหยียบหญ้าลงจักหน่อย
นี่ครับผม เหยียบหญ้าลูกในท่านว่าครับ
เอาหูแค่นเขื่อนเขื่อนน้ำ
โอ้นี่คือหูมัน
แม่นให้มันหายใจ
อัน บ่อยจมน้ำครับตัวนี้
ครับคือไว้มันหายใจได้ให้มันเข้ามาในบังเฮาแล้วเดี๋ยวพี่น้องครับคือเรียบร้อยไปแล้วสำหรับ
อันนี้ใส่ใส่แล้วบ่ครับ
ใส่เรือเรียบร้อยครับ
ครับ
ใส่แล้วเออ
ใส่ง่ายๆครับพี่น้องครับคือเฮาใส่ง่ายๆง่ายๆเลยครับโอ้คือพันผมมันจะใหญ่บังลั่นไว้ใหญ่บังใหญ่บังไว้ซะก่อนเฮายางใหญ่ไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับย้ำย้ายย้ายไว้
ย้ายย้ายย้ายไว้
ย้ายไว้มันหมุดยังใส่เก็บน้ำก้น
อืมนี่ครับพี่น้องครับ
โอ
ไป้
นี่แหละครับลักลักษณะการใส่
อืมนี่ครับผมใส่แบบง่ายๆ
ง่ายว่ายาก
ครับก็เอาลงไปทางน้ำครับทางทางเงือนั่นแต่ทางนี้คือจะจงไว้เอาไว้ทางพึ่งครับเกยเกยเกยไว้ทางโคกเลยเนี่ย
แม่นครับมัน อัน อันตัวนี้บ่บ่ให้จมน้ำครับ
ครับเอาไว้มันหายใจเนาะมันจะมีอากาศหายใจเวลามันเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับวิธีการมันเอ้ยนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าบังลั่น
มันมันมัน
บังอย่างกับพันปอมเอออีกอย่างหนึ่งหัน
อัน
เป็นว่าบังอย่างเนี้ย
โอ้ย
มันแล้วแต่หมองแต่บอมันเอิดบ่คือกัน
พวกเวียจันพวกเวียจันก็แกว่า
ครับ
บวก
ฮะ
ยังก็หรอ
อัน
บังโบก
พันพันความมาบวก
เวีย
โอ้
บวก
จันนะ
บังโบก
ไม้
บับบับบับแล้วแต่หมองแล้วแต่บอมันเอิดเนาะ
ครับผมมันแต่ว่าอันบ้านเฮานี่เอื้อนลั่น
โอ
ไม่ไม่ไม่
้ นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับผมคือวิธีวิธีการคือเฮาเบิ่งลักษณะพื้นที่พร้อมแม่นบ่พ่อคือมันต้องมีหญ้าจักหน่อยแม่นบ่
แม่นครับ
แม่มีหยาจักหน่อย
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
ให้ไล่แน่ละหยา
ครับผม
จงมัน
อืม
แต่มันเปลี่ยนเป็นเดือนแล้วมันว่ามัน
ครับต้องให้มีหญ้าพร้อมเนาะ
มีหยาพร้อม
มักหกๆจักหน่อยครับพี่น้องครับสำหรับปลาไหล
มันมีหยังน้อยใส่ปลาไหล
เพราะว่ามักเอ่อมักบืนมักหมุนครับผมวิธีการ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับเฮากะมาหาอยู่หากินน้ำหอยนองข้องบึงเนาะพอฐานเนาะ
ครับผม
พออยู่ได้กินไป
พ่อพ่อได้อยู่ได้กินล่ะครับมันก็คือว่าพิธีสารบ้านเฮา
อืม
มันก็ต้อง ต้องหาอยู่หากินนะครับ
อื
คนคนบ้านเฮาอะ
ม ว่าไงว่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา
แม่นครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับเอ้ยใส่เบิดแล้วทั้งเบิดสามสี่หลังแล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
ใส่ไปเรื่อยครับผม
ใส่ไปเรื่อยครับ
ครับ
เย่เย่เย่ไปเรื่อยครับ
นี่แหละครับพี่น้องว่าคือบรรยากาศแล้วพี่น้องเนาะน้องคลองบึงเฮาครับพี่น้องครับน้ำทงไห้ลงหน้าเฮาแหละครับผม ก็หาอยู่หากินไปน้ำพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับเพราะว่ากับ คือว่าเนาะพี่น้องเนาะว่างเว้นจากการได้การงาน เฮาก็หาอยู่หากินไปน้ำเพราะว่าเฮาก็บ่อยากซื้ออยากแลกหลายล่ะพี่น้องครับเพราะว่าตัวใดพอหาได้เฮาก็หาไป เพราะว่ามันบ่มีเงินมาซื้อมาแลกหรอกครับพี่น้องครับซื้อหลายมันก็บ่มีเงิน ตัวใดที่เฮาสมควรซื้อเฮาจังซื้อเนาะพ่อผมเนาะ
แม่
ตัวใดสมควรที่ที่เฮาหาได้เฮาก็หา
แม่นครับ
ซื้อก็ซื้อแต่สบู่ยาสีฟันครับน้ำปลา
ก็นั่นจุดตัวนี้
ผงชูรส
มันมันต้องได้ซื้อเด้ครับ
ครับ
อัน
แต่ว่าในอยู่ในกินเฮาหาเอา
สบู่ ผงชูรสน่ะเขาเขาซื้อใส่ครอบครัวของเรา
เฮาเอ็ดบ่ได้
ครับผม
ครับเขาตัวใดเอ็ดได้เฮาเอ็ดตัวใดเฮาหาได้เฮาหา
ไม่ทุนก็เอาแตะบังไอ้ไฟบนหลอกบนล้านนี่แหละ
ครับ
เฮ็ด
ครับเฮาอนุรักษ์ไว้
ลักไว้
นี่ล่ะของของ
ของเก่าโบราณแต่พอแต่แม่พาเอ็ดมา
ของเฮามันบ่มีทุนก็เลยเอาบั้งไม้ไผ่
เออบ่มีเงินดอกบ่มีเงินไปซื้อท่อซื้อแท้คือเพิ่น
เฮ็ดเอา
บ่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 เส้นหนึ่ง
ครับผม
บางไม้ไผ่ก็คักคือกันละดีคือกัน
กับเส้นหนึ่งก็ต้องหมดหลายบาท
ครับครับเฮาเอาจังซี่แหละครับพี่น้องครับหาเอาก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์ตามธรรมชาติของเฮา
อุปกรณ์ของเฮา
ครับ
วิถีอีสานเฮาเฮาเฮ็ดแบบนี้
บาง ครับเพราะว่าบางไม้บางไม้ไผ่เนี่ยมันมันมีน้ำหัวให้ไปหน้าเฮา
มันหอมเด้
ครับ นี่ครับพี่น้องครับวิธีการใส่โอ้ย
นี่แหละครับ
ก็คือหาน้ำหัวให้ไปหน้าเฮาแล้วพอเนาะไม้ไผ่ก็ได้
แม่น
แม่น
ครับ
พอได้ไฟ
อืม
ครับ
แต่ว่าต้องเรียกเอาว่ามันสิไม่บักไม่ไฟตัดจดๆเอาเลยเด้
เรา
เราต้องเบิ่งลำ
อยู่อั่น
ต้องเบิ่งลำเบิ่งลักษณะของมันพร้อม
ต้องเบิ่งลำหาขอเรียนๆจังซี่
อ
ห้อยไปหืน้าเฮา
เวลาแท้
ม
ล่ะเฮาตัดเอา
ครับ
เวลาทางลองหูยังลองไง
อยู่นำ ไปนำหน้า
โอ
เนี่ยขอ้สันสันกระตุกกระติดทางบ่ได้ได้ลองบ่ได้เด้บัดหู
อ
ต้องเลือกืขอยาวๆบัง
ม
ขอยาวๆขอเรียนๆต้องลองหูง่าย
ยาวๆไว้ ครับ ครับผมนี่ครับวิธีการ
นี่ละ
ก่อนนึงก็สิได้ละก่อนไงสิได้ลำสองสามลำซั่นดิ
อืมที่มีอันแบบนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเราต้องเลือกเอาละเนาะ
เรียกเอา
ครับ
ขึ้นหาเอาละลำได้มันดี
ครับพี่น้อง แม่นครับพี่น้องต้องเลือกเอาหาเอาคือเป็นว่านะครับ วิธีการ
มีแต่การใช้เนาะ
โอ้นี่นะครับอะไรอ่ะ
ครับ
ท้ายไปเบิ่งกันน่ะ
แต่ถือว่าได้โยบรุษมื้อละสองสามโล
โอ้ เออเออซ่า
อือซ่า
ง่ายง่ายง่ายมันสิขี้เกียจ
<laughs>
<laughs>
ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพอเนาะ
เอออยู่ได้กินนี่ของแท้อีสานน่ะ
ครับ แม่นครับพี่น้อง
ไปกินมันดูถูกเข้ามาเลยหรอกวิถีอีสานน่ะ
อืม ครับ
แค่ล้วน
อืมหาอยู่หากินจังซี่ล่ะถือว่าเพราะว่า
อยู่หากินจี
เพราะว่าถือว่าเป็นวิถีชีวิตเฮาเนาะพ่อเนาะการหาอยู่หากินก็ได้
ชีวิตของเราลูกอีสาน
ครับลูกอีสานโดยตรง
โดยตรง
ครับ
ไล่กันผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นบ่เข้าเด้ครับ
เฮ้ยแม่นบ่
แม่นครับ
ไล่มันหรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าง่ามัน
นั่นล่ะไล่กับงานน่ะอันเดียวกันครับ
ครับหรือว่าฝาไอ้ที่ปิดมันเนี่ยแหละครับพี่น้องครับถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้อีก ครับผม วิธีการเราใส่ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เจ้าบ่แกล้งบ่กล้ามาแล้วมันสิหลงบัง
อืมมันมัน
<laughs> ลักษณะเนี่ย
ครับแมน มันไม่เห็นหุ่งครับพี่น้องครับอืม
หลงแท้
ครับพี่น้องครับหากินไปสินะครับผมครับน้ำหวยน้ำหนองไป ผมก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินไปเนาะพี่น้องเนาะ
น้องฟองบึง
ครับหวยหนองคลองบึงไปคือจังพานพุ่มมันบาแล้วครับพี่น้องครับ
พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผู้บางคนว่าอยากรู้จักวิธีการใส่ใส่จังได้ว่าท่านว่า เอาอย่างเป็นเหยื่อก็คือบอกไปแล้วนะพ่อเนาะสำหรับเหยื่อก็ได้ ก็คือเอาปูกับหอยครับพี่น้องครับเป็นหลักแล้วก็ คำไผ่มีมันหมูก็สามารถสามารถเอามาฟักใส่อีกเนาะพ่อเนาะ
นั่น
เพราะว่าเอี้ยนเนี่ยมันมักเด้มันหมูก็ได้
มันมันหมักอะ
แม่น
อืมเอาใส่ทางนี้เลยเนาะ นี่ครับผม โอ้โหนี่เห็นมองแล้ว ใส่เลย นี่ครับพี่น้องครับใส่แบงสีเดี๋ยวผมใส่น้ำตะฟัง ตะฟังบึง หนองที่เราใส่พื้นพื้นพื้นมันหนองอย่างครับพ่อผม นะครับหนอง
น้องกระทุ่ม
น้องกระทุ่ม
หนองกระทุ่ม
น้องกระทุ่มบ้านดอนดู
ครับผม หนองกระทุ่มครับพี่น้องครับคือว่าเป็นหนองเป็นหนองคู่บ้านคู่เมืองเฮา
น้องกระทุ่ม แม่นครับมันน้องกัน
ประจำบ้านดอนดูเฮา
น้องกันหมู่บ้านเอ้า
ครับบอกง่ายว่าเป็นมองหาอยู่หากินมองเลี้ยง ปากเลี้ยงท้องแถวบ้านดอนดูเฮาก็ว่าได้เนาะพ่อเนาะ
ตะปูตะปูตะปูพุ่นละ
ที่ก็กู้เวลาน้องบ้านก็บ้าน
ครับ ก็ถือว่าบ้านดอนดูเฮาก็ถือว่าโชคดีครับพี่น้องครับเพราะว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์มีห้วยมีหนองให้หาอยู่หากินนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่น
มีน้ำมีในเอ็ดข้าวหน้าปูหน้า
ป่าหน้าเอวก็พอได้อยู่ได้กิน
หน้าปีหน้าปังได้สบายสบายครับพี่น้องครับก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินไปอยู่ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับบ้านเฮาก็ได้พ่อได้อยู่ได้กินไป วิธีการครับพี่น้อง
บ้านได้มันอยู่บ้านนี่ก็ขาดนี่ก็บ่หนีตัว
แม่นว่าพ่อ
แม่น
คำคำนี้คำนี้มาอยู่บ้านนี่ไล่ขานี่ก็บ่นี้
จัง จังว่า
เอ้ยขานี้ก็บ่ห้นี
โอ
ครับเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์
ยแต่ว่าน่ะพานพมบ่หนีน่ะ
ครับแม่น
บ่หนีจากบ้านบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่นี่
ครับโอ้โชคดีหลายว่าท่านว่าได้มาอยู่จังซี่ก็ได้อุดมสมบูรณ์
ครับผม
พี่น้องครับก็ใกล้สิเบิดแล้วครับผมอันนี้หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับก็ใส่พอตำนี้แล้วว่าท่านว่า ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับนี่อีกหลังสุดท้ายครับพี่น้องเบิดแล้วล่ะบัดนี้ ว่า ใส่ก็บ่หลายเท่าละสิบกว่าหลัง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ว่าท่านว่า เพราะว่าการเอาเฮาก็บ่ได้เอาเอาเบิดเอาเสียงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หาไปพอได้อยู่ได้กิน
พ่อพ่อได้อยู่ได้กินจังน้อยเฮาเฮาก็เศร้าเอา
ครับ ครับเฮาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับพี่น้องครับทีมงานพามถึงอีสานเฮาก็หาไปพอได้อยู่ได้กินไป แต่ว่าคำมันบางเทื่อคำเหลือกินเฮาก็ขายแน่เนาะพ่อเนาะเฮาก็ต้องการมีรายได้เข้ามาในครอบครัวแน่
มันก็มีเนี่ยครับ
ครับมีค่าใช้จ่ายแน่กะกะกะนั่นไปเนาะพี่เนาะเพราะว่าก็อยากมีรายได้เข้ามาในครอบครัวเฮานำบ่ว่ากันละพอได้อยู่ได้กินไปแน่กะพอได้ขายน้ำแน่ถ้ามันเหลือกินก็ได้ ผมหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องโอ้แป๊บเดียวครับพี่น้องครับวิธีการใส่ก็บ่ยากเนาะ
โอ้ไม่ยาก
ครับ
ง่ายง่ายคือ กล้วยกับปากคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
<laughs> หันผมมาไงก็ยังบอกกล้วยเขาปะพี่น้องว่าเมียนบ่ครับ
ไม่ คุณพ่อทนนั่นคุณพ่อทน
อ้าวคิดฮอดคนบ่ต้องคือเก่าเด้อ
เบิ่งเด้อบ้าน
คือคือ
เบิ่ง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 เด้อบ้าน
คือว่าคุณพ่อแล้วบัดนี้
เออผมฟาดผมใส่ปลาไหลเด้อบ้านคุณพ่อเอ้ย
แน่ ครับเราก็เช้ากินแล้ว
พี่พ่อเอ้ยมันมันมื้อนี้ลูกมาใส่บัง
เสื้อกินแล้ว
เออ
มาใส่ปลาไหล
บัง บังลั่นหรือบังโบกเฮา
บังบ่ครับ
ครับเป็นไงครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ครับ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 
ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยมาแล้ว
เนี่ยครับพี่น้องครับคือวิธีการใส่
ครับ
หาใส่กินน้ำห้วยน้ำหนองเฮานี่ละ
แม่นครับ
ใส่เจละขอโทษเลย
ยังคิดฮอดพอโทษมันคิดฮอดหลาย
อยู่บ้าน บ่ยเห็นพันตายกินนวดที่พ่อบางหลายคนนี้
เออจะนายยังไง
ครับมีโอกาสที่พ่อเพิ่นก็สิมาเยี่ยมเฮาอยู่
ครับผม
ครับดีใจคือเก่าลูกหลานคิดฮอดเก่าเด้อพ่อเอ้ยอยู่พุ่นก็ได้ นะครับพี่น้องครับถือนี่สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเก่าเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานของไว้สำนีก่อนครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ